เอาเปิดไมค์ลูกหลานเอาดังๆเลยวะ พระสงฆ์จัดอาหารก็ยังไม่เสร็จดี แต่หลวงพ่อจะพูดก่อน ลูกหลานศรัทธาญาติโยมอยู่ในความสงบ มีอะไรหลวงพ่อจะพูดจะกล่าวให้ฟังแต่โฆษกเขาก็พูดแล้วล่ะ โฆษกเขาพูดมากแล้วนะ แต่หลวงพ่อก็จะย้ำในจุดที่ ลูกหลานควรจะได้รับรู้รับทราบร่วมกัน วันนี้เป็นวันที่ 5 มีนาคมพุทธศักราช 2565 วันนี้พวกเรารอคอยมานมนานลูกหลานศรัทธาญาติโยม แต่ว่าส่วนอื่นก็โฆษกก็ได้พูดได้กล่าวไปแล้วล่ะนะแต่หลวงพ่ออยากจะพูดเรื่องทองคำ ทองคำที่ พวกเรา ศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ร่วมกันเพื่อทำยอดเจดีย์ ก็เหลืองอลามลูกหลาน จุนทองอยู่ในนั้น224กิโลกว่า ก็มากพอสมควร แต่ลูกหลานบางคนก็จะโอ้ทำไมเอาไปทองคำไปทิ้งไว้บนยอดพระเจดีย์ ตามไม่จริงก็นั้นเราฝากไว้ในแผ่นดินลูกหลาน อาจจะมั่นคงกว่าในธนาคารอีกต่างหาก เพราะคนปีนขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ พวกเราบอก ฝากไว้บนยอดพระเจดีย์หลวงตาเป็นสมบัติของแผ่นดินเหมือนกันนะไม่ใช่ที่อื่นไกล แต่อีกส่วนหนึ่งก็หลวงตาก็หาทองคำเข้าคลังหลวงอีกตั้ง13ตันกว่าเงิน10ล้านกว่าดอลลาร์ เพราะนั้นลูกหลานอย่าไปยุ่ทำไม หลวงตาของเราทำคุณให้ประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมาย แต่โค้งสุดท้ายของหลวงตาพวกเราก็ควรจะบูชาพระคุณหลวงตาด้วยนะ นิดหน่อยท่านเองไม่มากนะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับ13ตันกับ24กิโลเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะลูกหลานนะ อันนี้ก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานฟังเพราะลูกหลานบางคนก็นานาจิตตังนานาทัศนะ นานาความคิดเห็น แต่ว่าเมื่อเรารวบรวมกันแล้วทำงานทุกอย่างแล้วเงินทองมันเหลือลูกหลาน เปียกยอดพระเจดีย์224กิโล แล้วก็เปียก บุษบกอยู่ในพระเจดีย์อีก12กิโล แล้วก็ทำรัตนเจดีย์อีกประมาณ5กิโลกว่า ทองก็ยังเหลือก็ให้คณะกรรมการทองที่ดูแลทองนี่แหละ เอาไปหลอมเป็นแท่ง เป็นแท่งได้2แท่งนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยม และจะนี่แหละจะมอบถวายทูลกระหม่อมฝ่ายหญิงที่ท่านพระองค์จะเสด็จมา ในพิธีนี่แหละ เป็นทองของพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมทุกหมู่เหล่า ถ้าหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวก็เหมือนกับ ทำอะไรหมุบเหม็บใช่ไหมล่ะอันนี้หลวงพ่อพูดให้ฟังให้ทั่วถึงกันเพราะเป็นทองคำของพี่น้องประชาชนคนละบาท2 บาทคนละสลึงก็มีคนละเฟื่องคนละสลึงมีมาก แต่มาหลอมแล้วเป็นแท่ง เป็นทอง 99.99 นะพวกเราจะฝากเข้าไว้เก็บไว้ในคลังหลวงนะของแผ่นดินไทยนะ แล้วก็ พวกเราเดี๋ยวนี้บาทละณวันนี้นะบาทละ 31,390 บาทนะ แล้วก็ ทอง65 กิโลจุด6 บาทเท่ากับ1 กิโลกรัม ทองคำ วันนี้เราได้ หล่อเป็นแท่ง2แท่งนะ25 กิโลกรัม ท่องละแท่งละ12 กิโลครึ่งนะ รวมกันแล้วเป็น2แท่งก็25 กิโลนะลูกหลานนะ ถ้าเป็นคิดเป็นมูลค่าแล้วก็เป็นเงินทั้ง 51,479,600 บาทณวันนี้นะ พวกนั้นพวกเราอนุโมทนาสาธุพร้อมกันนะลูกหลานเนอะ นี่แหละอันนี้ก็คือเราจะมอบให้แผ่นดิน พวกเรา เดินตามแนวแถวของหลวงตาหลวงตาท่านก็ ก่อนที่ท่านจะ <coughs> จุตินิพพานตอนที่ท่านจะมรณภาพนะ ท่านก็มีพินัยกรรมเขียนไว้ชัดเจนเลย บอกว่าเงินทุกบาททุกสตังค์ที่มาในงานศพของเรา ที่พี่น้องลูกหลานมาทำบุญในงานศพของเรา ให้นำเงินเหล่านั้นไปซื้อทองคำเข้าคลังหลวงทั้งหมด อย่านำเงินเหล่านั้น มาใช้ในงานศพของเราอันนี้พวกเราก็ได้ยินนะได้ยินทั่วถึงกันในข่าวโน้นนะ นั่นแหละหลวงตาในขณะ หัวใจของท่านลมสุดท้ายของท่านท่านก็ยังมอบให้กับแผ่นดินนะเพราะนั้นพวกเราเป็นทองเหลือ เมื่อทองเหลือเราต้องคิดถึงหลวงตาเหมือนกัน ถ้าเป็นเงินเราคงจะมอบให้กับมูลนิธิดูแลพระเจดีย์ต่อไป แต่นี่มันเป็นทองควรจะมอบให้แผ่นดิน นี่แหละคณะกรรมการก็ได้ทำเป็นทองนะลูกหลาน แล้วก็พร้อมกันหลวงพ่อเองอยากจะพูดเมื่อคราวที่แล้วนะ หลวงพ่อเองก็แจกเหรียญหลวงตามหาบัวแต่ตามจริงหลวงพ่อก็ไม่เคยหรอก ไม่เคยทำเหรียญแจกไม่เคยทำเหรียญหลวงตานะลูกหลานนะ มาทำคราวนี้ละ2 ครั้งนี่แหละ ครั้งที่แล้วนะก็หลวงพ่อลงกรุงเทพ คุณโยมสมานเป็นผู้เฒ่า ท่านอาจารย์ งานหลวงตาเนี่ย บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะมีอะไรแจกไหมลุง ไม่มีเหรียญแจกไหมโอ้ยไม่มีแล้วโยมคุณโยมถ้าทางนั้นผมขอทำถวายได้ไหมได้ ท่านก็เลยทำถวายมา ประมาณ 30,000 นะลูกหลานนะ ประมาณ 30,000 เหรียญเพราะนั้นหลวงพ่อเอามาแจกเมื่อคราวที่แล้วนี่ ศรัทธาญาติโยมบางคนก็ <laughs> โวกเวกโวยวายเพราะสมควรไม่ได้รับนะแต่วันนี้หลวงพ่อจะแจกอีกนะทีนี้แจกอีกเป็นเหรียญครั้งที่สองบัดนี้นะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเขาก็จะจบแล้วหลวงพ่อก็คงไม่ทำอีกนะ วันที่5 มีนาคมพุทธศักราช 2565 ที่ระลึกงานฉลองเจดีย์หลวงตามหาบัวยนะสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี แต่ว่าสายสร้อยเนี่ยเขาหาไม่ได้เขาว่างั้นหาได้เป็นบางเส้นนะ อันนี้ก็เนี่ยมีรูปหลวงตาแล้วก็มีพระเจดีย์ทางหลังแต่คราวก่อนเนี่ยมี รูปเจดีย์รูปหลวงตาข้างหน้า แล้วก็มี พระวิหารนะ พระวิหารก็คือพระพุทธรูปนะแต่เขานี่เป็นรูปพระเจดีย์เพราะนั้นมีสองรุ่นนะลูกหลานนะ แต่หลวงพ่อได้ หลวงพ่อได้ปลุกเสกได้อย่างหลวงพ่อได้อธิษฐานแล้วนะอธิษฐาน พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ อานุภาพ เทพเจ้าเหล่าเทวาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอานุภาพบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อานุภาพบารมีขององค์หลวงตาที่ท่านได้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาจนหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ที่พวกเราได้รู้ได้ทราบแล้วขอประมวล บารมีเหล่านั้นเป็นพลัง เข้ามาสู่เหรียญของหลวงตาถ้าว่าผู้ได้ไปแล้วก็ขอให้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ภัยวิบัติอันตรายทั้งหลายจะได้มากล้ำกลายให้ลูกหลานทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญหลวงพ่อว่ากันนะ หลวงพ่อตั้งจิตอธิษฐานอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะก่อนที่จะมาแจกนะลูกหลานนะ ว่าคราวนี้หลวงพ่อจะมาแจกลูกหลาน คิดว่าน่าจะทั่วถึงนะแต่ว่า แต่ตอนไหนจะค่อยคณะกรรมการจะค่อยว่ากันตอนฉันจังหันเสร็จหรือว่าตอนสวดมนต์เสร็จนะ ถ้าว่าผู้ใดไม่ได้โวกเวกโวยวายที่หลังไม่ได้นะลูกหลานนะ <laughs> อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานฟังนะแต่ตามไม่จริงเหรียญเนี่ย ตามสมัยหลวงตายังอยู่เนี่ยใครทำเหรียญไม่ได้นะดุด่าเลยนะ จะไม่ใช่ธรรมดานะลูกหลานนะเหรียญหลวงตาเนี่ยที่ท่านหลวงตาเนี่ยท่านดุท่านว่านะ แต่ตามไม่จริง เมื่อเฒ่าแก่สมหมายหลวงพ่อเห็นเฒ่าแก่สมหมายสร้างเจดีย์หลวงตาพอสร้างเสร็จแล้วก็ท่านก็มาขอท่านอาจารย์หลวงตาครับผมอยากจะทำเหรียญเป็นที่ระลึกที่เหรียญหลวงตาเนี่ย หลวงตาจะอนุมัติอนุญาตหรือเปล่าเนาะ ผมอยากจะทำเหรียญ ทำเท่าไหร่ ทำเทียบว่าจะทำสัก10,000เอ้ยไม่พอ ต้องทำมากกว่านั้น เท่าแก่สมหมายเลยทำ100,000ว่างั้นเถอะนี่แหละ หลวงพ่อก็ได้นะเหรียญดอกบัวเนี่ยเป็นขยักขยักนะหลวงปู่ทุยเป็นประธานในคราวนั้นนะ หลวงพ่อก็ได้รับเหรียญโว้หลายเหมือนกันเพราะนั้นหลวงพ่อเห็นว่า หลวงตาอนุมัติอนุญาตเพราะเห็นแล้วเป็นที่ระลึก ถ้าหากว่าเราไม่ทำไว้ไม่ทำเหรียญไว้ก็ดูดูแล้วก็ ลืมไปนะแต่ถ้าเราทำเหรียญขึ้นมาโอ้วันที่5 มีนาตัวนี่ เหรียญหลวงตาฉลองสมโภชในคราวนั้นครั้งนั้น พวกเราก็จะได้ระลึกถึงองค์หลวงตานะเพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อจึงได้ นำมาแจกศรัทธาญาติโยมลูกหลานเนอะไม่ได้คิดอย่างอื่นนะไม่ได้คิดร่ำรวยอะไรหรอกไม่ได้คิดซื้อคิดขายต่างหาก แจกให้เป็นที่ระลึกของลูกของหลานของศรัทธาญาติโยมนะ หลวงพ่อขอพูดเพียงแค่นี้นะวันนี้นะเดี๋ยวครูบาอาจารย์น้องนงทั้งหลายคงจะหิวอาหารพอแล้วมันเกือบ3 โมงเลย3:08แล้วนี่นะ รับพอได้สิเนอะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติ ระโสยถา ฉันโตสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะ ภิวาทนาสิเลสนิจ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมา นุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง สังฆรัตนังตินางรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัส มาคันธานุภาเวนะปิตกันตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพ เต โรคะสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เตอุปัฏฐวาสัพเพเต ทุนนิมิต สัพเพเต อวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏ โกยสวัฏ โกพลวัฏโก วันนาวัฏ โกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขพยาเวลาโสกาสาตุจุปัฏทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยเสติทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน จะโพ คังวทิจยสวะสตวัตสาจะอายุจะชีวเศรษฐิภวันตุเตภวตุสัพ ขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทาโสทิ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา เวนัสทาโสทิภาวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต ให้ช่วยใจดูกันอาหารนะลูกหลานเนอะให้ทั่วถึงกันเนอะแต่หลวงพ่อเอง ขอขอบบุญขอบคุณแทนหลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมเจ้าอาวาส เรื่องโรงอาหารนะลูกหลานนะโรงทานต่างๆที่มาช่วยงานในวันนี้ ขอให้ลูกหลานตั้งอกตั้งใจทำเมื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะลูกหลานเนอะมาในงานหลวงตาเนอะ เลี้ยงกันให้ทั่วถึงนะลูกหลานเนอะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ eBook รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา